สบายดี เอฟ ซี ทุกคนเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรจนาล้องชานเนาะตอนนี้ก็กำลังสิไปล้องชานเนาะทุกคนขึ้นรถตู้อยู่คิวรถไฟเหนือเนาะ กะเมื่อน้ำน้องลี่แด้แล้วก็หลานแด้เนาะที่แรกว่าน้องรถสิบ่เมื่อว่าสิให้แต่น้องลี่เมื่อแล้วพอดีแบบ วันที่สามสิบเอ็ดหลานนั่นสิพักโรงเรียนแล้วจึงสิเมื่อก็เลยว่าเออตัดสินใจอันเมื่อพร้อมกันเนาะ อยู่เวียงอันคือฝนตกเนาะมื้อเช้านี้เฮามาขึ้นรถอยู่ไสเหนือ อ่าออกเที่ยวเก้าโมงครึ่งเนาะเกือบบ่ทันรถ ตอนนี้ฮอดคิวรถล้องชานแล้วเนาะทุกคนหากก็ฮอดจังโมงแล้วบุพอดีลงรถเมื่อกี้กี้นี่
หนึ่งโมง
หนึ่งโมงว่ะเออแสดงว่าเซาขับไวเนาะ
ไว้โอ้ยเบิ่งคือลงภูมันดิ
อ่า
บูนแล้วก็เบรกบูนแล้วก็เบรก
เออ <laughs> เบิ่งยามใดก็แซงแซงอยู่กับบ่อ๋อโหดขนาดโซเฟอร์คนนี้ แบบว่าขับไวขนาดประเดี๋ยวนึงฮอดเนาะเฮาออกมาพุ่นกะ เก้าโมง
เบิ่งธรรมดาสองโมงสองโมงครึ่งนะคะแม่นรถน้อยรถเมล์
อืมแม่น ขี่ไหวแล้วก็ ถามว่า เออรถมันเย็นบ่เย็น แต่ว่าเรื่องอันการบริการนี่บ่ค่อยอันโอเคปานใดเนาะทุกคนเนาะ นี่ฮอดละน้องลี่ก็แล้วก็หลานก็มานำ
โอ้เมื่อยสุดสุดค่ะ
กูเลยอีบอยู่ทางแคมอยู่
อ่านให้นั่งอันทางนั้นพัด นั่งบ่ได้คุณน้อยๆคันแห้งๆได้ยืนมาสุดทางเลยนะ
อืม เต็มโพดเนาะ
อืมเต็มล้นเลยนะ
เอาเต็มโพด
ผู้น้อยๆประมาณซ้ำนี่แหละ
อืม
บ่มีบ่อนนั่งเลย สิอุ้มแม่ก็อุ้มบ่ได้เด้มันพอดีเป็นบ่อนลง
เออ
เป็นแต่อีตนขนาด
อันนั่งรถนี่นะต้องโทรจองอันบ่อนนี้มันสิอันบ่อนอันกูนั่งมื้อเช้านี่นะบ่อนล่างคนขับนั่นมันสิกว้างก็
อืมแม่น
นั่งสบาย ถ้าเอื้อยมาฮับเนาะทุกคนเนาะ มื้อเช้ามื้อมื้ออันมื้อนี้คิดว่าสิบ่มาแล้วได้ลองสารแต่ว่า อันโอ้ยปุ๊บปั๊บห้างเครื่องอันน้ำก็ยังบ่ได้อาบเครื่องอันมีแต่ล้างหน้าเกี่ยมเครื่องอีหยังก็ว่า สิบ่ทันเนาะเพราะว่ารถใกล้สิออกละตอนจนแปดโมงครึ่งแล้วเนาะน้องรถมาเกี่ยมเครื่องรถออกเก้าโมงครึ่ง
ติดอยู่
เมื่อเช้าฝนพอ เมื่อเช้านี้ฝนพอตกแดเนาะ ก็เลยว่าคลิปเอาอันเครื่องบ่ฮู้ว่าสิลืมอีหยังแด่บ่เนาะมาฮอดเฮือนแล้วทุกคนนี่น้องปานดาวสบายดีเด้
สบายดี
มาใกล้ๆพี่บ่ได้เห็นดนแล้วเด้ เอฟ ซี บ่ได้เห็นน้องปานดาวดนละ เรียนห้องเด้อละ
ปหนึ่งละ
เรียนห้องปหนึ่งละ
จะน่าไอ้ขึ้นห้องละ
ห้องปใดปะนี่
ปสอง
ปสองโอ้แต้มคิวอ่ะ
เพิ่นไปประกวดเนาะ
ยังบ่ลืมปะนี่
อืม
โอ้มันจักกี่มือละ
อ่ะเลือกมันบ่ออก
บอก ฮอดเหือนฮอดสาดแล้วเนาะทุกคนมาแล้วก็ใครได้มีฟ้าลมเนาะแต่ว่าก็ฮ้อนฮ้อน มื้อสวยเออเมื่อเช้านี้ฝนตกอยู่เวียงก็ตกอยู่พี่ก็ตก บัดนี้มันเสาร์แล้วแดดออกแล้วว่าฮ้อนฮ้อนไข่แต่อันฝนตกแล้วมีหญ้าให้ตัวงัวตัวควายกินแล้วเริ่มโป่งแล้วเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สามโมงปลายสี่โมงยังแต่ว่ายังแจ้งยังแดดแจ้งจังป้างอยู่ทุกคนมั้งไหม ยามนี้มันนานค่ำนะยามนี้นะ หาก็กินข้าวแล้วเนาะทุกคนเนาะ
คือน้องหวานอยู่นี่
น้องลีก็ได้
สบายดี ตอนมาบ่ได้ทายนำกันนั่งคนละบ่อน
เมื่อย อืม นั่งคนละบอน
โอ้ยอมเลย
เมื่อยเอาแท้วะ รู้สึกจังได้
อันตั้งแต่ไปเวียงมาบ่เคยเอ้ยซองเทื่อว่าบ่เคย ซองเทื่อนี่แหละที่แบบ ขี่รถละเมื่อยเฮงหั่นนะเพราะว่าอันเดอ
รถคันนี้ป่ะ
เออคันนี้แหละ
ขี่เธอเด็กเมื่อยยามนั้นเนาะ
แม่นมาตอนที่หนึ่งขนาดทางหน้ามันเป็นรถตู้ค่ะทุกคน
อืม อืม
เป็นรถตู้เนาะเพิ่นเอิ้นรถอันเดอบ่ฮู้ว่าอยู่ไทยเอิ้นรถอันเดอกะอยู่ไทยน่าจะเอิ้นบ่อยู่ไทยอันเป็นรถอยู่บขสอันเพิ่นน่าจะเอิ้น
เป็นรถตู้
รถน้อยอันนี้แหละรถตู้ขนาดทุกคนทางหน้าขนาดปกติก็นั่งสามคนก็ถือว่าเต็มสุดๆแล้วอันนี้นั่งสี่คน
แม่น ยัดซี่คนเข้าไป
เจ้านี่เจ้าเดียวทุกคน
แม่นจ้ะ
พะนั้นเพิ่นเขียนอันติดใส่รถเพิ่นว่า วี ไอ พีว่าซั่น
เออ
วี ไอ พี ธรรมดาก็เอาเต็มบ่อนนั่งก็พอแล้วเนาะ
อืม
บัดนี้มา ที่สองฮันละแมนหกคน นั่งเรียนกันนะโอ้เป็นตาอีตนอันผู้น้อยซ้ำน้องป่านี่แหละได้ยืนมาตั้งแต่อยู่เวียงพูนจนไปฮอดล้องชานนี่แหละ
เฮงเฮงเนาะคิดไปคิดมาก็อีตนนางแปะอันนี้นางแปะกูเขาได้มาจะเอ็ดคอดจะงึงอยู่ในว่าอันยุ้ยบ่อนนั้นมันบ่แม่นบ่อนนางน่ะเจ็บก้นสิบ่
อืมมันเป็นระหว่าง อันนี้เป็นระหว่างบอนผู้นางติดประตูกับเป็นผู้อันบอนนางอันผู้ขับละอีกผู้เรื่องละให้นางระหว่างกลางเนี่ย
ผู้ขับ มันก็เมื่อยบ่
โอ้สุดยอดเลยสุดสุดเธอนึ่งหันกูได้นั่งบอนนั้นแหละ
เออกูก็เคยนั่งโคตรเมื่อยเลย
โอ้
ยอม
แล้วบัดนี้
อยากได้แต่เงิน
มามื้อนี้พัดได้อุ้มละ อุ้มหลานมาสุดทางเลย
มันมีบ่อน
เบิ่ง
ปกติมันสิมีบ่อนนั่งเนาะ
มีหกคนนางอยู่แถวน้องลีนางค่ะทุกคนผู้หนึงหันกับแม่ลูกอ่อนมาผู้หนึงหันกับผัวผู้แม่ลูกอ่อนหันมา
ปกติสี่คนเนาะนั่ง
อืม
เห็น
สี่คนก็เต็มแล้วอันนี้หกคนนะ
อืม มื้อหน้าคันสิไปตรงเช้าต้องได้โทรไว้นัดไว้ตั้งแต่มื้อคืนที่เฮาสินั่งบ่นี้คันบ่ได้แล้วสิบ่ไป
บอคันเฮาค่ะอุ้ยจึงเดือคันว่าเฮาอันนั้น นั่งบอนเดือกก็ยากค่ะเนาะเพิ่นยังหับคนบ่เศร้าแบบบ่เกรงใจกัน
บ่ คันนั่งแล้วนั่งอยู่แปะทางล่างเสาหันมันกว้างอันนั้นน่ะแยกผ้าก็ได้อันนั้นน่ะ
อืม
ประมาณนี้แหละ
แล้วบอกนางหันเทปอิดบ่นางแล้วบ่
เด้อีอันนั้นอยู่ข้างหน้าก็มาแม่มาแม่บอกให้เรามาแม่บอกให้เรามาแม่กูว่าบ่ไปบ่ไปนั่งโลดนั่งโลดอยู่
<laughs> อันนี้เล่าความจริงให้ฟังเลยกาเมื่อเที่ยวที่แบบ
อืม
มันเที่ยวใส่แต่ใส่สมบูรณ์ไปเวียงนี่ก็มีแต่ผู้เดียวนี่แหละเด้อทุกคนเด้อ
ลาว อืม ลาวตั้งเฮงเด้แล้วก็เว้านำลูกค้าบ่ม่วน
แม่น อันคนมงหั่นน่ะเพิ่นยังว่าบริการดีทุกคน
อืม
อันรถเต็มแล้วก็เต็มบางอันตอนไปสุดหนึ่งหั่นน่ะ
อืม
มีแต่นางสองคนหนึ่งมีแต่นางสองคนและอันบ้อนอันผู้นางกลางครึ่งระหว่างคนขับหั่นน่ะเพิ่นก็ยังปิดไว้ซ้ำก็แนวนั้นบ่คนโบกคนโบกคันว่าเต็มเพิ่นก็เอ็นอันนี้เซอร์
อืม อืม แม่น อืม
ยังว่าเออเออผู้นี้ใครวะ
อืมอันนี้โอ้ อันอยากได้แต่เงินแล้วก็เว้านำลูกค้าบ่ม่วนยอมรับเลยว่า อันภาวนาว่าอยู่ได้อย่าให้เจอเด้ออย่าให้เจอเด้อบ่มาฮอดบ่ได้เที่ยวสุดท้ายแล้วทุกคน
ใต้เนื้อมันมีเที่ยวเดียว
อืมสลายก็เจอเจอแต่เช้าเลยเนาะ โอ้เบิ่งในฟ้าลมมีแฮงเด้ น้องรถก็สิได้อยู่ล้องชาน สามสี่มื้อพุ่นแหละทุกคนอาจจะได้เห็นคลิปอยู่เนาะช่วงนี้ก็สิได้เอาคลิปปัจจุบันลงก่อนละบัดเมื่อเวียงแล้วจึงสิเอาคลิปเก่าลงคลิปตั้งแต่นะ
ที่ไปสงกรานต์ติ
คลิปไปสงกรานต์แล้วก็คลิปสามเดือนสี่เดือนที่แล้วพูนแล้วก็คลิปอันไปอาบน้ำสาน้ำน้องลี่ อันถ่ายไฟ
น้ำสาร
<laughs> น้ำสารจะ
ถ่ายตั้งแต่น้ำสารแห้งตอนนี้น้ำสารขึ้นละ
<laughs> ตอนนี้น้ำสารจะสิขึ้นท่วมอีกแล้วนะป้าป้าไฟไหม้ก็จนโป้งแล้ว <laughs> จำเป็นเลยทุกคนเลย <laughs> ประมาณนี้น้องบอลลี่ล้านมาเต็มเลยล้านหกคนทุกคนล้านอัน ล้านมารวมกันนี่อยู่นี่นะหกคน จนเจ็บเส้นเลยนะอยู่นำกันนะทุกคน โอ้ดำเนาะเป็นน้ำแซง
กับดำ
บ่ดำอ่ะ
ลูกเด็ก
ลูกกับบ่ดำมาเบิ่ง
เขียว
เบิ่งมาแทกกันไหม
อันนี้ดำแล้วนี่เขียว
มาแทกกันไหม เนี่ย แค่แค่แค่นกันน้องนึก เออ เห็นไหม โอ้เกือบซ้ำกันนะ บัลลี่สบายดีแม่บัลลี่นะบัลลี่ขี้อายบัลลี่นี่นะ
อ๋อ
เออมันสูงเนาะบอลนะใหญ่ไว้ขนาด ยืดห่างเด้ปีหน้าก็เป็นบ้าวแล้วสวะ <laughs> เบื้องล่างก็จะเป็นสาวเป็นบ้าวมาละ ตัวเองบ่ให้เท่าไปเซ้ยป่านจะมาได้เจ็ดแปดปีละ สิไปสะบ่ อืมช่วงนี้ไข่ได้มาแล้วฮู้แบบสบายหูสบายตาเนาะเพราะว่าแบบอันฝนตกแล้วภูผาป่าไม้มันเริ่มขึ้นเริ่มเขียวละหญ้าก็เริ่มป่งขึ้นละแล้วก็มาแล้วก็รู้สึกสบายหูสบายตา
อืม
คือช่วงแรกนี่อู้แบบแห้งแล้งเห็นทุกคนแห้งแล้งเอาแท้ว่า กินมักไฟทุกคนนี่อันนี้เพิ่นเอิ้นมากเด้อก็
มักไฟ
มักไฟคือกัน
อืม
นี่
มักไฟ
นี่ทุกคน
แม่นบ่
อยู่สวนยาง
โอ้บ่ได้ไปขูดขายเนาะ
อืมคล้ายๆก็
อืมขายโลห้าพัน
อืม
ขายก้นปลาให้มันเน่าทิมลา
สิบโลขึ้นส่ง
อืม
อืมแซ่บ
ห้าโลก็ได้
หวานได้ทุกคน ห้าห้าสองห้า สุกดีเดี๋ยวบัดนี้ อย่างวะ มักไฟนี่สิมีหลายชนิดอื้อเนื้อมันคือเป็นจังซี่วะ แม่แม่เก็บเอาอะ
นี่
มันสิมีมักไฟมักฟ้า แล้วมากเด็กว่ะหมดละ มักฟ้ามันสิเป็นหน่วยใหญ่ๆแซ่บๆหอมๆ มักไฟต้นอยู่สวนยางไงนี่บ่เป็นเลยติ อีแม่เก็บเอาติเนื้อมันจะเป็นจังซี่ เนื้อมันก็ไว้แห้วๆ อ่า คันว่าแดดและลมแบบนี้ทุกมื้อไข่คันบ่ลมนี่อยู่บ่ได้เป็น ฮ้อนเพิ่น แม่มึงอดหัวได้เนี่ย <laughs> เหนื่อย คลิปนี้น้องรถก็สิฝากไปเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะเฮาสิไปใส่เฮ็ดหยังกะ เดี๋ยวถ้าติดตามมึงเด้อเนาะ
นี่
เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบาย